สวัสดีครับกระเพาะผม Toze Channel นะครับผมวันนี้มาอยู่แถวแถว Iconsiam นะครับผม มาขึ้นรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับผมซึ่งมีอยู่สามสถานีนะครับก็มีกรุงธนบุรี เจริญนคร และก็คลองสานนะครับ ก็ ใครที่อยู่คลองสานก็คงจะรู้จักวัดพิชัย หรือวัดอนงเป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็เจริญนครก็จะเป็น Iconsiam แล้วก็กรุงธนบุรีนี่สามารถ เชื่อมต่อไปยัง รถไฟฟ้า ได้นะครับผมไปเพื่อไปบางหว้าหรือไปสีลมหรือไปสถานีอื่นๆนะครับผมได้อีกหลายๆสถานีเลยนะครับผมก็ถ้าใครยังไม่ได้มานั่งก็ลองมานั่งกันดูนะครับเพราะว่า เขาให้นั่งฟรีกันถึงเพียงแค่สิบห้ามกราคมนี้นะครับผมถ้าช้ากว่านี้อาจจะต้องจ่ายตังค์นะครับผม อย่าลืมมาขึ้นเราอย่าลืมมาลอง ใช้รถไฟฟ้าใช้บริการกันนะครับผมรับรองว่าคุณจะชอบแน่นอนนะสำหรับวันนี้เวลาของผมหมดลงแล้วต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ